ก็ข้างนอกนะครับผมก็จะมี ถุงดำนะครับผม ค่าหันศพนะครับ
ถุงดำนะครับผม ค่าหันศพนะครับ
<laughs> ค่าหันศพ ค่าหันศพนะครับนี่
ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหน้า
ไม่ได้กินข้าวอะ
เดี๋ยวถ้าถึงล้าน sub เดี๋ยวผมจะวิดพื้นเท่าไหร่ก็บอกไป
เอาครั้งหนึ่งเนี่ย
เอาครั้งหนึ่ง
กูไปกินข้าวมาดิดูดิพุงนี่พุงกำลังอิ่ม มันก็จะอ้วกมันเดินไม่ได้กินข้าวมันอิ่มนะเมื่อกี้ดิ
กูไปกินข้าวมาดิดูดิพุงดิ พุงกำลังอิ่ม มันก็จะอ้วกมันเดินไม่ได้กินข้าวมันอิ่มนะเมื่อกี้ดิกิน ตำแตงก็ ขนมจีนนะครับผม
กดไลค์กดติดตาม ไป สู่จะซับก็ไป ไปครับ What? What the fuck? อ้าวเขาจะไปสกินแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบแบงค์ สว่างโสดาครับผม วันนี้ เราจะมาบุกห้อง คุณที่
คุณที่
What the fuck? ไปดูกันเขาบอกว่าเขาทำความสะอาดใหม่นะครับผม จะไปดูมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ไปดูกันครับไป เชิญครับผมเข้ามาที่แรกก็จะเห็นเตียงกันสีฟ้าอันแสนสดใสสีเอกลักษณ์ของเขานะครับผมเขาชอบสีฟ้าครับผม
เขาชอบสีฟ้าครับผม
เมียเขาก็สีฟ้านิดนึงครับ What the fuck? สังเกตดูดี นะครับเตียงตัวนี้มันจะมีแอดนะครับ เตียงตัวนี้อย่าแอดแล้วนะครับนี่ มัน พาผู้สาวมานะ ครับผมเจ้าของห้องพาสาวมาเยอะครับเตียงมันแอด สังเกตดูนะครับมันจะ นี่เจ้าของห้องนะครับ เขาบอกว่าเขาชอบ อะไรนะชอบสีเหรอ
อะไรนะชอบสีเหรอ
เออชอบสีคนชอบสีนะครับผม
สีฟ้าครับ
เดี๋ยวชอบสี
สีฟ้าครับเดี๋ยวชอบสี คนชอบสีอะครับ
นี่ ดูเตียงนะสังเกตดูเตียงนะอันแรกเลยอย่าเพิ่งดูอะไรเราจะมาดูตู้เย็นสำหรับผู้ชายโสดเราต้องไปดูตู้เย็นมันครับ
สีหนักไปหน่อยเตียงหักเลย
ดูตู้เย็นมัน ตู้เย็นก็เป็น โตชิบ้า
หนึ่งชิบ้า
คนดูก็นิดนึงอ่ะนี่ไง เราจะดูข้างในครับแทแดน โอ้มีส้มด้วยครับ โอ้รักษาสุขภาพนะครับ
รักษาสุขภาพ
ไปข้างบนนี่เป็นคน
ดูแล
ดูแลรักษาสุขภาพดีนะครับนี่ ไอ
สุขภาพ
ตัวนี้น้ำมันเครื่องนะครับ
ตัวนี้น้ำมันเครื่องนะครับ
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นอะไรน้ำอะไรนะน้ำใต้ศอก
น้ำทมน้ำทม
อ๋อกระท่อมมาเหรอกระท่อมกระท่อมกระท่อมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็น อะไรวะ ไม่รู้อ่ะจระเข้ ทาตูดนะครับตูดขาวอะไรหรือเปล่าหรือทาหน้าอะไรไม่รู้ครับ
ทาตูดนะครับตูดขาวอะไรหรือเปล่าหรือทาหน้าอะไรไม่รู้ครับ
เราไปทานตอนสี
เออทาเขาบอกว่าเจ้าของมันบอกว่าทาตอนสีนะครับสี
หล่อ
นี่
ลื่นช่วยหล่อลื่น
หล่อลื่นนี่ตอนสี ปิดแบนกันก่อนเดี๋ยวเขาว่ากูไปมั่วเขาอีก ก็ ทีนี้ก็ข้างบนนะครับมาข้างบนข้างบนข้างบนก็จะเป็นคนรักสุขภาพพอสมควรนะครับดูแลสุขภาพพอสมควรครับนมนะครับ นมนะครับนี่กาแฟมีไหมสปอนเซอร์ก็มีครับผมM100โถตัวนี้น่าเป็นยาเส้นนะครับนี่ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า นึกว่าห่อเฉาก๊วยครับผมนึกว่ายาเส้นนะครับ ห่อมันยาเส้นเลย นี่ก็จะมีน้ำเปล่า กินสิงอย่างดีโถไม่ธรรมดานะครับกินสิงนะครับ ตอนเย็นมาหลับเข้ามาก็จะเข้าสิงนะครับผม What the fuck? โอ้นี่ชั้นนี้ก็เป็น มาดูมาดูเลยมาดูนี่เป็นปีโป้ ปีโป้นะครับเราก็จะแดกแม่งเลยปีโป้ น่าจะกินได้อ้าวหมอยก็มีครับสมอย คนไงครับปีโป้ปีโป้ตัวนี้นานแล้วนะครับ3 ปี
ปีโป้ตัวนี้นานแล้วนะครับ3 ปี
เจ้าของเขาเสร็จเลยไปแล้ว3 ปีครับ
กินดูดิมันจะไม่เป็นปีโป้แล้วฮะ
เอ้า
มันไม่เป็นปีโป้แล้ว
มันรสชาติเปลี่ยนด้วยเหรอ
เออมันก็หวานเนี่ย
ไม่เนื้อมันอ่ะ อันนี้
ไอเนื้อ
มันรั่วมันแตกแล้ว
เออ ปีโป้หมดอายุนะครับมันนานแล้ว
ปีโป้หมดอายุนะครับมันนานแล้ว
แล้วก็แดกไปแล้วแต่แซ่บอยู่ ก็มาดูข้างล่างดูข้างล่าง ข้างล่างนี่ แช่ผักนะครับแต่
ผักเน่าแล้ว
ตัวนี้
ผักเน่าแล้ว
โอ้โซดานะครับรอซึ่งรอ อะไรนะเครื่องปรุง
ไม่ใช่เอาไว้
<laughs> รอ
กินเล่นไง
อ๋อ
พาซ่า
เป็นรอเหล้านะครับรอเหล้า เล่าสู่กันฟังนะครับ
เล่าสู่กันฟังนะครับ
ก็ข้างนอกนะครับผมก็จะมี ถุงดำนะครับผม ค่าหันศพนะครับ
ถุงดำนะครับผม ค่าหันศพนะครับ
กล้าสมนะครับนี่
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหน้า ยังไม่ได้เก็บเลย
แต่เขาก็มีต้นไม้สวยๆครับนี่มาส่อง ต้นไม้สวยอุ้ยกระบองเพชรสวยครับนี่ สองเลย นี่เป็นกางเกงลิงนะครับผม เรียก เขากำลังจัดห้องอยู่ครับเราว่ามั่วของเขานะครับผม แต่ก็สวยครับแต่ถ้าไปดูห้องผมนะบอกเลยตายหมดแล้ว ไอ้พงผักอะไร
ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วไอ้พงผักอะไร
ก็จะประมาณนี้เนาะก็เอาประมาณนี้แหละเราเยอะแยะเดี๋ยวขี้เกียจตัด
เดี๋ยวพาไปดูห้องตัวเองหน่อยดิ
ไปดูห้องตัวเองไม่ได้นะครับรกครับผม
ไปดูห้องตัวเองไม่ได้นะครับรกครับผม
ก็ช่วยฝากกดไลค์ครับกดไลค์กดติดตามอะไรสักอย่างช่องไหนตรงไหนมันก็แล้วแต่จะกดนะครับผมกดไลค์กดติดตามช่อง แบงค์สว่างโสดาแล้วก็ เลเล28เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นอูดอูดนะครับเป็นอูดอูดนะลืมมันเปลี่ยนช่องครับ เปลี่ยนบ่อยเหมือนเมียครับ
วิดพื้นโชว์ลูกค้าวิดพื้นโชว์ช่องเลยดิ
นะ ยึดพื้นไม่ได้นะครับ
เองบอกว่าถ้า
ช่วงนี้กินข้าวมาอิ่มมันก็อ้วกเลยครับผม
ไม่ก็บอก
ไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยวถ้าถึงล้าน sub เดี๋ยวผมจะวิดพื้นเท่าไหร่ก็บอกไป
เอาครั้งหนึ่งเนี่ย
เอาครั้งหนึ่งเนี่ย
นี่ตื่นมาก็ไม่แน่นะ
ก็อย่าลืมครับช่วยฝากไปกดไลค์กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆอะไรติดๆๆอะไรก็แล้วแต่ครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราทำช่องต่อไปนะครับผมทำเล่นๆหัวๆนะครับ
ทำเล่นๆหัวหัว
ทำอะไรก็ได้ก่อนจาก
กูไปกินข้าวมาดิดูดิพุงนี่พุงกำลังอิ่ม มันก็จะอ้วกมันเดินไม่ได้กินข้าวมันอิ่มนะเมื่อกี้ที่กิน ตำแตงก็ ขนมจีนนะครับผมครับปลาดุก กับแม่บ้านคนทำให้กินครับ
กูไปกินข้าวมาดิดูดิพุงนี่ พุงกำลังอิ่ม มันก็จะอ้วกมันเดินไม่ได้กินข้าวมันอิ่มนะเมื่อกี้ที่กิน ตำแตงก็ ขนมจีนนะครับผมครับปลาดุก กับแม่บ้านคนทำให้กินครับ
ก็โอเคประมาณนี้ครับผมอย่าลืมนะไปกดไลค์กดติดตาม ฝากช่องเลเลส นั่นไงช่องอูดอูดนะครับอูดอูดแล้วก็ช่องแบงค์สว่างโสดา ไม่นานก็คุณเท่เขาคิดว่าจะทำนะผมลอยครับมันยังไม่ทำสักทีนะครับผม คุณเท่นะครับผมมันยังไม่ทำนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม กดไลค์กดติดตาม ไปสู่จะครับก็ไป ไปครับ What the fuck? อ้าวเขาจะไปสกรีนแล้วเนี่ย